สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเครื่องสีข้าวปิ่นสยาม 5in1 กันครับ ขั้นตอนแรกเทข้าวเปลือก และเปิดลิ้นปล่อยข้าวเปลือกลงตะแกรงคัดครับ รุ่นนี้จะเป็นตะแกรงคัดข้าวเปลือก 3 ชั้น ชั้นบนจะคัดฟาง หิน น็อต ตะปู ที่เป็นวัสดุชิ้นใหญ่ ชั้นที่ 2 ก็จะคัดดอกหญ้า เม็ดดอกหญ้าดำๆ ข้าวลีบ มอด ฝุ่นดินต่างๆครับ ชั้นที่ 3 ข้าวก็จะถูกกรองและตกลงไปในกรวยเครื่องสีครับ ชุดตะแกรงคัดสามารถปรับระดับให้สั่นแรงหรือเบาจากจุดตรงนี้ครับ ข้าวเปลือกที่ถูกคัดแล้วก็จะถูกเครื่องสีออกมาเป็นข้าวสาร ผ่านชุดตะแกรงคัดข้าว 3 ชั้นครับ ชั้นบนจะเป็นข้าวต้น ข้าวที่ 1 สวย เต็มเมล็ด สีรอบเดียวพร้อมหุงได้เลยครับ ชั้นต่อมาจะเป็นข้าวท่อน หรือข้าวที่ 2 หรือ 3 ครับ ชั้นสุดท้ายก็จะคัดข้าวปลาย ดอกหญ้าเม็ดดำๆ ฝุ่นดินต่างๆครับ ห้องเครื่องและส่วนที่สำคัญจะทำมาจากอลูมิเนียม ระบบ safety มีมิเตอร์วัดไฟ เบรกเกอร์ตัดไฟอัตโนมัติ มอเตอร์โครงสร้างอลูมิเนียม ขดลวดทองแดงแท้ 100% ทีมงานปิ่นสยามขอบคุณครับ